เนี่ย
ไปวางไว้
เล่นน้ำกัน เล่นน้ำกัน
ไปก่อน
ไปด้วยกัน
ตามไปไปก่อน
วันนี้ผมจะมาแนะนำสามคาเฟ่สุดชิลในอำเภอ pranburi เดินทางสะดวกโดยที่ไม่ต้องพึ่งรถส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดี ขนมอร่อย เครื่องดื่มสุดคูลที่ใครๆเห็นแล้วก็ต้องห้ามพลาด จะมีที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันครับแฮ่ ก่อนอื่นเลยอำเภอ pranburi เนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางเพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น เป็นอำเภอที่มีความเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนในวันหยุดอย่างมาก มีทั้งชายหาดสวยๆ และที่สำคัญคือ มีคาเฟ่เท่ๆ ให้ทุกคนไปถ่ายรูปสวยๆกันครับ ชิมขนมอร่อยๆ และก็ได้พักผ่อนชิลๆไปด้วย ที่แรกเลยก็คือ BAMP Beach Camp Cafe ครับ เป็นคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งริมทะเลสุดชิลที่ได้ feel แคมปิ้งจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้หรือการตกแต่งต่างๆ พอเรามาถึงที่คาเฟ่เนี่ยก็ตรงไปสั่งขนมและเครื่องดื่มกันเลยครับ พอสั่งเสร็จเขาก็จะให้ตัวที่เป็นเครื่องสังสรรค์มา แล้วก็ไปเลือกที่นั่งกันครับ ยิ่งมาในช่วงเย็นๆเนี่ยช่วงที่พระอาทิตย์ตก แสงกำลังสวยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ถ่ายรูปสวยมาก และที่สำคัญเลยก็คือบรรยากาศเนี่ยเงียบสงบไม่วุ่นวายด้วยครับ ในส่วนของ mood and tone ของทางร้าน เขาจะทำออกมาได้แบบไม่ซ้ำใคร สามารถพูดคำว่าน่ารักได้แบบน่ารักก็คือน่ารักแบบตะโกนนั่นเอง โครงสร้างร้านหลักๆเนี่ยจะทำมาจากไม้ไผ่ และก็เสริมความอ่อนโยนด้วยผ้าดิบครับทำให้ feel แคมปิ้งแบบเต็มๆเลย เอ่อที่ทุกคนเห็นว่าผมเปลี่ยนชุดคือผมมาทั้งสองวันเลยครับ ตอนที่มาปราจีนบุรี เอ้ยไม่ใช่สิ pranburi ผมติดใจบรรยากาศชิลๆเงียบสงบไม่วุ่นวายครับ ตัวร้านเนี่ยจะเน้นความปลอดโปร่ง รับลมทะเลและไอแดดได้แบบเต็มๆ ภายในที่ร้านเนี่ยมีที่นั่งค่อนข้างเยอะ บอกเลยว่าจะมาเป็นคู่ หรือจะมาเป็นแก๊งที่นี่ก็ตอบโจทย์สุดๆฮะ และที่สำคัญเลยคือที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ pet friendly ด้วยนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางร้านจะเปิดเวลา สิบโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดตอนเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับ
มึงอะชื่ออะไร อ๋อชื่อไอ้โอ๊ตโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอยู่นี่ เรียกน้องให้ดีเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย น้ำตาล น้ำตาล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เรียกผมว่าไอ้จ๊าบเรียกผมว่าไอ้จ๊าบ
ชื่อไอ้จ๊าบ
ต่อมาก็จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ในละแวกนี้เหมือนกัน ชื่อว่า Palm Spring Cafe ครับ ภายในร้านจะตกแต่งคล้ายๆคาเฟ่ feel เก้าสิบ ที่ถ่ายรูปออกมาคลาสสิกสุดๆ แถมยังมีตู้ถ่ายรูปให้เข้าไปถ่ายด้วยนะ ขนมและเครื่องดื่มที่เนี่ยอร่อยมาก มีทั้ง cake ครัวซอง และขนมอื่นๆอีกมากมาย ต้องไปลองครับ
어릴 때 원했던 어른이 됐나. Thought I found, oh why she's mine. 놓칠까 달렸던 나. Let's just take it slowly. 늦으면 어떤데 같은 곳.
ภายนอกจะตกแต่งสไตล์แบบมินิมอล เน้นโทนสีขาวทั่วทั้งหมด และยังมีกิมมิคอยู่ที่ต้นแคคตัส ที่ปลูกอยู่ทั่วบริเวณสวนหิน ทำให้ดูสบายตา และไม่น่าเชื่อว่าเมื่อเดินเข้ามาในพื้นที่ของร้านเนี่ย ต้นไม้ต่างๆถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวมาก เพราะสามารถถ่ายรูปสวยๆได้เกือบทุกรูปทุกมุมเลย เหมาะสำหรับใครที่มองหาคาเฟ่ชิลๆไว้พักผ่อนและถ่ายรูปเล่นครับ ร้าน Palm Spring Cafe เนี่ยจะมีมุมนั่งเล่นนั่งกินสำหรับครอบครัวและกลุ่มเพื่อนอยู่มากมาย แค่มุมที่นั่งนอกร้านเนี่ยก็จะมีประมาณ สิบ โต๊ะแล้วครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรไม่วุ่นวายอย่างแน่นอนครับ ถัดมาก็คือ Dimmy Beach Concept Cafe ครับ ซึ่งที่เนี่ยจะเป็นที่พักริมทะเลและก็มีคาเฟ่ไปในตัวด้วย เป็นการดีไซน์โดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ ตกแต่ง feel minimal ผสม on the beach ชั้นแรกก็จะเป็นคาเฟ่ฮะ ส่วนห้องพักเนี่ยจะอยู่ชั้นสองครับ จุดเด่นก็คือผนังกระจกบานใหญ่ สามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบพาโนรามาเลย ที่พักเนี่ยจะมีเพียงห้องเดียว ยิ่งทำให้การพักผ่อนริมทะเลของเรานั้นเป็นส่วนตัวมาก แต่พอดีเราไม่ได้พักที่นี่ครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตัวห้องพักมาให้ดู คาเฟ่เนี่ยจะอยู่ใกล้หาดเขากะโหลกเลยนะ สามารถแวะมากันได้ครับ พื้นที่ในส่วนของคาเฟ่ที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นแบบ open air มีทั้งที่นั่งภายในตัวร้านและบริเวณหน้าหาดครับ ส่วนมุมเนี้ยที่ป้าเหมียวนั่งอยู่อ่ะผมชอบมุมนี้มากๆ รู้สึกว่าถ่ายรูปออกมาสวยดีครับ อยากปะเล่นน้ำกัน
ไปวางไว้
เล่นน้ำกัน
ไปก่อน
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ยัง
ทำไม
ไม่ใช่บังคับ
หนูก็ไม่ได้บังคับนี่ แค่ขอร้องอันนี้ขอร้อง
ก็เนี่ยแหละบังคับ
잔인 해 그대란 사
ไม่ได้ไปก่อน เดี๋ยวไปเอง
ไปด้วยกัน
랑.
ไป
ไปด้วยกัน
เดี๋ยวไปเอง
작 은 유 리병 에 나를
เดี๋ยวหน้าแดงมากเลย
ไม่แดงสิ
넣 고
ทำอะไรมา
나를 놓아주면 안 되나요?
เรามาแวะกินน้ำกันที่ดิมมี่คาเฟ่นะครับ คาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ที่มี
그대
ทางชั้นล่างจะเป็นคาเฟ่ ส่วนชั้นบนอาจจะเป็นที่พัก ที่พักก็จะมีสองห้อง ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าไม่ได้พัก เราไม่ได้พักที่นี่ เพราะเราพักที่ pranburi ครับ
숨이
แต่อันนี้มันใกล้ๆที่พักเรา หลังจากกลับทั้งพยาก็เลยแวะพักกันตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้น่าจะสักสี่โมงแล้ว
바라봐요. 그대 결심해요. 내가 기꺼운 날
ส่วนป้าผมคือไปตรงนู้นละ
가둬둘게. 어, 삼 초 만에 상처들은 까먹고 사랑 그 안에 난 헤엄치네. 달 수 없다 해도 난 그댄 걸. 누가 뭐라 해도 제멋대로 가는 맘. 오늘은 그대 눈에 왜 눈물이 고인 건데
ที่เนี่ยเขาเล่น kitesurf กันเต็มเลยนะทุกคน ใจจริงๆเราก็อยากเล่นแหละ แต่ว่าไปเดินถ้ำมาก็เลยหมดแรงซะก่อน ไว้คราวหน้ามาเล่นแล้วกันครับ
너의 세상은 내가 아닌 것들로
เอาจริงๆคาเฟ่เนี้ยคือใครผ่านมา pranburi เนี่ยก็คือต้องแวะมาแล้วนะ ไม่มาถือว่าพลาดมากที่ไม่ได้มาเช็คอินที่นี่ เพราะว่านอกจากบรรยากาศที่ดีติดริมทะเลแล้ว ถ่ายรูปสวยอาหารอร่อย ขนมก็ดีไม่แพ้ร้านอื่นเลย และยังมีเมนูอาหารจานเดียวด้วยนะครับ เผื่อใครมาแล้วหิวข้าว เมนูขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือข้าวแกงกะหรี่ครับ แต่ผมไม่ได้สั่งอะสิ เพราะว่ากินข้าวที่อื่นมาแล้ว แต่รับรองว่าคราวหน้าถ้าผมมา pranburi อีก ผมจะไม่พลาดแน่นอนครับ
แต่แล้วก็เลิก
เลิกอะไรเหมียว ปกติกินเหรอ ก็ไม่กินนี่ปกติ
กินบ้างไม่กินบ้าง
หมายถึงผักเหรอ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ไป
ครั้งนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวใต้ท้องทะเลกันครับ ที่อควาเรียมบางแสน ที่ทุกคนจะได้พบเจอกับสัตว์น้ำนานาพันธุ์ ปลาทะเลสีสันสดใส ทั้งปะการังที่หาชมยาก และไฮไลท์จะอยู่ที่แมงกะพรุนเรืองแสง ที่ใครมาแล้วก็ต้องห้ามพลาดครับ น้องขวัญร้อนไหมคะ นี่นี่ร้อนไหม บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ไปไหนต่อ
ไปทะเลแล้วนะคะเอาก่อน